กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักฮักแพง อ่าแฟนแฟน เอฟ ซี ทั้งหลายนะพี่น้องแฟนแฟน เอฟ ซี แฟนแฟนรายการบ่าวอีสานพิณแคน อ่าแฟนแฟนรายการบ่าวอีสานเซเว่นอ่าแล้วก็ อ่าพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกทุกคนเนาะที่เพิ่นอ่ากำลังติดตามรับฟังรายการของบ่าวอีสานอยู่ในขณะนี้เนาะครับผมมื้อนี้ก็สิได้นำเอาเสียงแคนมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเฮาคือเก่านอนในรายการ มาแนะนำการเพิ่นเอิ้นว่าการเป่าแคนนะพี่น้องเนาะ การเป่าแคน มื้อนี้ก็ได้นำเอาแคน A minor มานะครับเอาแคน A minor มานะพี่น้องแคน A minor นะครับผม อ่าบัดที่นี้มาเว้าเรื่องอ่าหลักการการสอนหรือว่าการเป่าแคนนะพี่น้องเนาะการเป่าแคนนี่ก็ มันสิมีเทคนิคเพิ่นว่ามีเทคนิคในการเป่า อืมแต่ว่าอันดับแรกคือ บ่าวอีสานสิได้มามาบอกมาสอนในลักษณะ เป็นลายพื้นฐานว่านะพี่น้องลายง่ายๆลายลายลายโน้ตลัด อืม เข้าใจง่ายเป็นไวว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ อืมคือโน้ตลัดโน้ตโน้ตอีสานบ้านเฮาโน้ตแคนนี่แหละเพิ่นว่า อืมแคนเนาะแคนนี่ก็ แคนเต่าหนึ่งเพิ่นว่าด้านละแปดลูกก็เป็นสิบหกลูกเป็นเป็นแคนเป็นแคนแคนแปดเพิ่นแคนแปดเนาะ แต่ว่าคีย์นี่เป็น A minor นะพี่น้องเป็นคีย์ A minor เป็นแคนที่อ่าตรงกับเพิ่นเนี่ย บอกไงว่าวงโปงลางวงหยังต่างๆส่วนมากเขาเจ้าก็จะเอา A มาเพราะว่ามันสิเข้ากับ อ่าโน้ตสากลกับคีย์บอร์ดพอดีเนาะ เวลาเฮา สอนเวลาเฮาสื่อสารกับโน้ตกันหยังมันก็สิตรงเพิ่นว่าเนาะคือจัง แคน A ก็บ่ค่อยได้เป่าก็บ่อยากค่อยอยากดังปานใดเนาะพี่น้อง อืม A minor เนาะลูกลูกจังเนาะพี่น้องลูกจังเพิ่นเอิ้นลูกจังบ่าวอีสานเอิ้นลูกจังแต่ว่า ตามภาษาแคนเพิ่นสิเอิ้นว่าลูกล่า ลูกล่าคือลูกนิ้วโป้งลูกนิ้วโป้งโป้งด้านขวานี่เป็นเป็นเอิ้นว่าเป็นทั้งใหญ่ทั้งยาวใหญ่นี่เนาะ แท้แท้แท้นี่มันสิเป็นลูกล่า แต่ว่าบ่าวอีสานสิเอาบันไดเสียงนี่เป็นบรรทัดฐานก็คือเป็นแท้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 นี่เนาะพี่น้องแท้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  เอาเป็นมาเป็นตัวโดตัวนี้ โดซอนโดซอนโดซอนแต่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับตัวนี้พี่น้องให้เข้าใจตามนั้นนะบ่ได้เกี่ยวกับตัวนี้ <laughs> นะครับผม บัดนี้การเป่าแคนการสอนแคนนี่มื้อนี้สิมาสอนแคน A นะครับ อืมคลิปที่ผ่านมาก็สอนเป็นแคน G minor เนาะ G minor G minor เนี่ย เสียงเวลาเฮาลงลูกล่าเนี่ยมันก็ลูกโดลูกลูกจังนี่สิบ่ถือลูกล่าเด้พี่น้องแคน G เนาะบ่ถือ มันก็สิถือ G ถือ G มันสิเป็นลูกซ่อนเนาะเป็นลูกซ่อนถ้าแคนถ้าแคน G minor เป็นลูกซ่อน บัดนี้เอาแคน A มามันจังสิตรงเพิ่นว่าเนาะ มันก็สิตรงกับคำว่า ลา ลาลาเป็นตัวจังว่าซั่น อืมที่จริงมันก็แท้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 อย่างนี้แหละเนาะครับผม อ่าบัดนี้ก็ อ่า เอฟ ซี ทั้งหลายหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาอายับเข้ามา จับเตรียมแคนนี่ยังเนาะ เตรียมแคนจับแคนมาเป็นแคน A minor เนาะ มันจะได้ตรงกันเพิ่นว่าตรงเป๊ะ <laughs> เนาะเต่าตัวเต่ามือตัวมือ ตาตัวตาเสียงตัวเสียงใส่กันเนาะครับผม มันก็สิสื่อสารกันง่ายเพิ่นว่า อืมมี เอฟ ซี หลายผู้หลายคนเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าบ่าวอีสานเด้อซั่น การเป่าแคนนี่ อ่าบ่าวอีสานว่าใส่ลิ้นว่าซั่นใส่ลิ้นดัน แนวใดเนาะว่าซั่นบ่ลางคนก็บ่เข้าใจเนาะพี่น้องแต่ว่า คันมาหาฮอดห้องสตูฮอด ผีอีหลีมันก็สิเข้าใจง่ายเวลาเฮาเป่าเฮาเป่าดันดันลมจังได๋กัน ประมาณนี้นะพี่น้องตุดีดูดีดูดีอยู่ในอยู่ในอยู่ในลิ้นเฮานี่แหละเนาะ อยู่ในลิ้นเฮา นะพี่น้อง แล้วก็ลมเวลาเฮาใส่ลง เป่าออกไปให้มัน ให้ลมจุบๆเพิ่นว่าอย่าให้มันฟาวนะพี่น้องอย่าให้มันฟาวเขามันฟาวมันสิเมื่อยนะครับเพราะว่าเฮาเฮาหายใจกับน้ำเต้าแคน การสอนแคนมันบ่าวอีสานสิสอนอ่า เอาขั้นพื้นฐานง่ายๆก่อนนะพี่น้อง เอา สอนเป็นลาย ลายเต้ยเพิ่นเอิ้นว่าลายเต้ยเนาะเอาลายเต้ยโขงง่ายๆลายเต้ยโขงมันสิมี อ่าบ่กี่ อ่าอันนั้นเนาะบ่กี่พยางค์ อ่า คล้ายๆประมาณว่า ตา แดแดแต่ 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 นี่สิเป็นเอาเป็นพยางค์หนึ่งหรือว่าเอาเป็นวรรคหนึ่งเพิ่นว่าเอาเป็นใบหนึ่งเนาะ เอาเป็นคอร์ดหนึ่งอิหยังก็ว่าไปเนาะนี่เอา มือขั้นพื้นฐานแรกๆอีหลีในเรียน เอาซ้ำนี่ ตา แดแดแต่ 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 นี่เอาเอาซ้ำนี่ซะก่อนแต่ว่า บัดนี้ คันเฮาเป่าทั้งยาวใหญ่ทั้งหยังนี่เฮาก็ต้องปิดปิดหูเนาะพี่น้องปิด ปิดด้านขวา ลูกนิ้วก้อยนี่ลูกที่แปดปิดด้านขวานะครับลูกที่แปด มันจะเป็นตัวนี้เป็นเพิ่นเอิ้นว่าลูกเสียงเสียงเสียง background หรือว่าเสียงจังเพิ่นเอิ้นเสียงจัง สิจังไว้เนาะแล้วก็ลูกที่สอง ลูกที่สองกับลูกที่เจ็ดนะครับ นี่ลูกที่เจ็ดมันจะเป็นคู่เพิ่นเอิ้นว่าเป็นคู่ เตรียมนี่ปิดแม่นี่นะครับปิดแบบนี้ ปิดสองรู ลูกที่แปดกับลูกที่เจ็ด อืมเนาะบานนี้ก็ นิ้วกลางด้านขวาเข้าที่ลูกที่สี่นะครับ แต่แต่แต่ ด้านซ้าย ก็เข้าลูกที่สี่ให้กันนะครับ สี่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  สี่ขวาสี่ซ้าย <laughs> เนาะมันเป็นมันเป็นภาษาโน้ตแคนเนาะ มานี่ก็ลงลูก ที่หนึ่งด้านขวามือนิ้วโป้ง นะครับแล้วก็ลงอ่านิ้วโป้งด้านด้านซ้ายลูกที่หนึ่ง แล้วก็ นิ้วชี้ลูกที่สองด้านขวา จะเป็นแตนแตน เนี่ยนี่คือกลุ่มคอร์ดของเพิ่นกลุ่มคอร์ดของทาง ทางยาวใหญ่เพิ่นเอิ้นทางยาวใหญ่เนาะของของแคนแต่ละเต่านะทางยาวใหญ่คือปิดด้านนี้ปิดด้านขวาเนาะ ผู้เป่าว่าท่านเป็นพี่น้องเขามาปิดเขาคือจังบ่าวอีสานบอกนี่ มันสิจวดเฮาเป่าว่าท่านเป่าเป็นเขาแค่บ่เป็นจักเทื่อมาเฮ็ดเขานี่มันก็เป็นแล้วนี่ครับ นี่ลงไป อ่าบัดนี้ก็ลองลัดธงเบิ่งเนาะว่าบ่เชื่อลองลัดธงถึงใส่ใส่การเป่าใส่เทคนิคการเป่านำบัดนี้ นี่คือเพิ่นเอิ้นว่าลำเพิ่นลัดธง ลำเพิ่นลัดธงมันเข้ากลุ่มคอร์ดของของของแคนเนาะ อ่ะบัดนี้การเฮาสอนเฮาก็มาสอน เอา เต้ยโขงแบบง่ายๆซะก่อนเนาะเอาไปเทื่อละ เทื่อละขั้นตอนหรือว่าเทื่อละคอร์ดเพิ่นว่าเนาะประมาณนี้นะพี่น้อง นี่คือวรรคแรกคือว่าใบแรกของของ อ่าของตัวโน้ตเฮาเดี๋ยวเด้อ สิประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้เนาะ มันก็สิเบิ่งบอกบ่ได้เพราะมันกลับเพราะว่ากล้องด้านหน้าเฮามันสิกลับกลับอยู่บ่พี่น้องกลับบ่นะครับ ก็เฮาก็สิมา เฮ็ดหมายเลขไว้ว่า แค้นด้านซ้ายด้านขวาลูกมันสิมีอยู่ ข้างละแปดลูกลูกที่หนึ่งลูกที่สองเนาะเฮาก็เขียน ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ทีนี้เวลาเฮามาเป่าบัดนี้ ตาแดแดแดนี่ มันก็สิแต่คำว่าแต่มันสิถึงลูกที่สี่ อ่าลูกที่สี่ ประมาณนี้ลูกที่สี่แต่ว่าเฮาก็ใส่ อ่าเครื่องหมายจุลภาคกำกับไว้เนาะนี่เครื่องหมายจุลภาคนี่ ถ้ามีสองตัวขึ้นมาจังซี่นี่เพิ่นเอิ้นว่าเป็นด้านขวาเนาะ ถ้ามีจุลภาคข้างลุ่มจังซี่เนาะ มันสิเป็นด้านซ้ายนะครับสิเป็นด้านซ้ายนี่ เฮาก็ใส่ตัวโน้ตกำกับไว้นำอยู่นี่อันนี้มันเป็นเต้ยโขงเนาะ ก็สิมีโดเรมีฟาซอนให้คือกันเนาะ แต่ว่ากับเวลาเฮาบอกก็บอกเป็นลูกมันจังสิง่ายเนาะสมมุติว่า เต้ยโขง นี่ สี่ สี่สาม แล้วก็มาสี่ แล้วก็สี่ นี่สี่สามสี่สี่ นี่ง่ายๆเฮาเฮาเฮาจำลูกแค่ใดก็คือได้แล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดด้านละแปดลูก อ่า เลขสี่สี่กับสี่มันสิตรงกันพอดีเนาะตรงกันเบิดหนึ่งก็ตรงกันสองก็ตรงกันเนาะแต่ว่าน้ำเสียงของแคนบาดนี้ น้ำเสียงของแคนนี่ อ่าตัวโน้ตตัวต่ำสูงนี่สิบ่สิบ่คือกันเด้พี่น้องตรงกันอยู่กับบ่คือกันมันคนละเสียงอยู่สมมุติว่าคือจัง อ่าคือจัง C อ้าว C ซ้าย C ขวา C ขวา C ซ้ายบัดนี้ นั่นแต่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  C คือกันจะต้องเป็น C เสียงต่ำนะครับ อันนี้คือกันหนึ่งคือกันนะเอาหนึ่งนี่หนึ่ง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 ขวานี่ หนึ่งสายบ่เนี่ย นั่น แต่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 เนาะ แขนอยากติด <laughs> เนาะอันนี้คือกันไม่เวลาเฮาเตยบัดนี้ก็ สี่สามสี่สี่ สี่สามสี่สี่ โอ้กำลังอันนั้นอยู่เอาเอาเอาซ้ำนี่ก็พี่น้องจังต่อในช็อตต่อไปนะครับผม